อย่างแหละ กรรมเวร ของพระราชวงศ์อลองพระยานี้ยังไม่สิ้น ดังจะได้เขียนมาเล่าสู่กันฟังต่อไปอีก หลังจาก เสด็จเลียบพระนครแล้ว พระเจ้าสีปอกับพระนางสุพยรัตน์ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เสด็จออกจากพระราชวังอีกเลย พระเจ้าสีปอ เสวยน้ำจันทร์ หนักยิ่งขึ้นไปกว่าแต่ก่อน ขุนนางก็พากันดื่มโดยเสด็จ ว่ากันว่า เหล้าที่โปรดและชอบกันมากในพระราชวังกรุงมันดาเลนั้น เป็นเหล้าฝรั่งอย่างแรง มีชื่อเรียกว่า คูราโก ซึ่งเป็นเหล้าสำหรับ ฝรั่งเขากินหลังอาหาร เพราะเป็นเหล้าหวาน มีดีกรีสูง แต่ฝรั่งเขาใช้จิบ จากถ้วยเล็กๆขนาดถ้วยตะไลอะ แต่พระเจ้าสีป่อ เสวย เอ่อ ไม่ใช่ถ้วยเล็กๆเสวยเป็นถ้วยแก้วถ้วยแก้วเลย และขุนนางก็พากันดื่มอย่างนั้น ในตอนกลางวันและตอนบ่าย พระเจ้าสีปอและพระนางสุพยรัตน์ก็มักจะประทับอยู่ในพระราชุทยาน แวดล้อมด้วยสาวสันกำนันนาง พระราชุทยานนั้น ตระการไปด้วยไม้ดอกและไม้ผล ก่อภูเขามีถ้ำ สำหรับเข้าไปนั่งพักผ่อน มีพระที่นั่งโถงเป็นที่ประทับ และมีบ่อมีลำธารร่มรื่นไปด้วยพันรุกขชาติสำหรับแล่นเรือ ในยามกลางคืน ก็จุดประทีปตามไฟสว่างไสว มีดนตรีบรรเลง ให้นางข้างในขับร้อง หรือมิฉะนั้นก็มีละครซึ่งเล่นกันไปจนสว่าง ทั้งพระเจ้าสีป่อ และพระนางสุพยรัตน์ โปรดของเล่นแปลกๆใหม่ๆจากยุโรป ดังกล่าวมาแล้ว ยังหีบดนตรีฝรั่ง ตะเกียงฉายภาพ ถ้ำมอง และอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่างของแปลกๆใหม่ๆของฝรั่งเขามีเข้ามาเรื่อยๆของเหล่านี้ ห้างฝรั่งชาติอิตาลี สั่งเข้ามาขายในวัง รวมทั้งเครื่องเพชรมีราคาสูง ลูกสาวในห้างนั้น เข้านอกออกในพูดพม่าได้คล่อง และเข้าเฝ้าแหนหมอบคลานได้เช่นเดียวกับสตรีพม่า จึงเป็นที่โปรดปรานของพระนางสุพยรัตน์มาก พระเจ้าสีป่อนั้นไม่ยอมเสด็จออกจากพระราชวัง แม้ในพระราชพิธีบางอย่าง ที่เคยทำนอกพระราชวัง เช่นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เมื่อครั้งพระเจ้ามินดุง สร้างกรุงมันดาเรนั้น โปรดให้กันที่ดินส่วนหนึ่ง ทางด้านทิศตะวันออกของพระนครเข้าไว้ เป็นนาหลวง และเสด็จแรกนาณที่นั้น ในต้นฤดูฝนทุกปี ในการเสด็จแรกนานั้นพระเจ้ามินดุง นี่เป็นการกล่าวย้อนให้ฟังนิดหนึ่งในรัชกาลพระเจ้ามินดุงทำอย่างไรประการใด ในการเสด็จแรกนานั้นพระเจ้ามินดุงทรงเครื่องต้นสวม พระมหามงกุฎและทรงช้างพระที่นั่งไปยังบริเวณพิธี คือณที่นาหลวง กระบวนแห่จากพระราชวังไปยังนาหลวงนั้น เป็นกระบวนช้างนะ ครั้นถึงพระพลาเสด็จลงจากช้างพระที่นั่งแล้ว ก็เปลี่ยนจากพระแสงของเงา มาทรงพระแสงประตัก ทรงจับไถ ของหลวง ซึ่งปิดทองล่องชาติ ประดับเพชรดินจินดา วาแวว เทียมด้วยพระโคสีขาวคู่ ออกทรงไถนำ ขุนนางทั้งปวง ซึ่งไปชุมนุมคอยเฝ้าอยู่ณที่นั้น ต้องเตรียมไถเตรียมโคคู่ของตน พร้อมด้วยคนถือเครื่องยศตามไปด้วย ขบวนหลวงนั้น ก็มีพนักงานกั้นพระกลด และเชิญเครื่องสูงพร้อมด้วยกลองชนะตามธรรมเนียม เมื่อเสด็จออกไถนำแล้ว ขุนนางก็ออกไถตามโดยอนุกรม แต่ละคนก็มีคนกั้นสัพพทนและสือและถือเครื่องยศตาม ไถกันล้นหลามเต็มทุ่ง ผู้ที่หาบพันข้าวที่ใช้หว่านนั้น ของหลวง ใช้พระราชเทวี ของขุนนาง ก็ใช้ท่านผู้หญิงคุณหญิง ตลอดจน อนุภรรยาที่สวยงาม ประกวดประขันกันมาก นึกภาพดูแล้ว ก็ออกจะน่าสนุกเต็มที เสร็จไถหว่านและไถกลบแล้วก็เสด็จขึ้นพระพลา โปรดให้เลี้ยงพระโค และโหรพราหมณ์ก็ถวายคำพยากรณ์ อันนี้เหมือนกันกับในเมืองไทย ประเพณีแรกนา โดยพระเจ้าแผ่นดินเสด็จออก ทรงไถนาเองนี้ มีทั่วไปในภาคพื้นเอเชีย ในประเทศอินเดีย และแม้แต่ในประเทศจีน ในสมัยโบราณ ก็ปรากฏว่าพระเจ้าแผ่นดินออกทรงไถนา ในพิธีแรกนา ทางนี้ เป็นการให้เกียรติอย่างสูง แก่อาชีพกสิกรรม ซึ่งคนโบราณถือว่าเป็นอาชีพสูง มีคุณประโยชน์ยิ่ง เพราะเกิดผล ได้เลี้ยงคน ทั้งเมือง พระพุทธบิดา คือพระเจ้าสุโธทนะนั้น ดูเหมือนจะทรงประกอบการกสิกรรม เกินกว่าจะเป็น พระราชพิธี แต่ทรงทำนาเป็นอาชีพจริงๆทีเดียว เพราะ พระนาม พระสุโธทนะนั้น ก็แปลตรงๆตัวได้เลยได้ความว่า ข้าวขาวแหละ ความที่ผ่านมานั้นก็ได้กล่าวถึงประเพณีแรกนา ของเมืองพม่า ส่วนในเมืองไทยเรานั้น พระเจ้าแผ่นดินมิได้ออกไถหว่านด้วยพระองค์เองมานานนักหนาแล้ว ถึงกับไม่มีหลักฐานปรากฏ ว่าเคยทรงออกแรกนาด้วยพระองค์เอง มีแต่ว่า ให้เสนาบดีตำแหน่งนา หรือเกษตร เจ้าพระยาพลเทพ ออกเป็นพระยาแรกนา ทำหน้าที่ไถนาในพระราชพิธีแทนพระองค์ และให้ใช้เครื่องยศต่างๆในพิธีนั้น ในฐานะเป็นผู้แทนพระองค์ เมื่อปรากฏว่าทางประเทศพม่า พระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกทรงไถนาเอง ลงมาจนถึง สมัยรัชกาลที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของไทย ปัญหาก็เกิดขึ้นว่า อะไรเป็นเหตุแห่งความแตกต่างนี้ คนโบราณเชื่อว่า แรกนานั้น มีผลจริงจังแก่การกสิกรรมของประเทศ หากผู้แรกนา ไถนาดีแล้ว การกสิกรรมทั่วประเทศก็จะได้ผลดีสำหรับปีนั้น การแรกนาจึงเป็นการกระทำที่สำคัญ มีผลสำคัญในทางเศรษฐกิจของส่วนรวม หากผลที่เกิดขึ้นนั้นไม่ดี ผู้ที่ทำแรกนาก็จะต้องรับผิด ถูกตำหนิติเตียน หากพระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกทรง แรกนาด้วยพระองค์เองก็จะไม่พ้นความรับผิดนั้นไปได้ แต่ในหลักการปกครองของไทยเรานั้น ถือว่า พระเจ้าแผ่นดิน ทรงทำผิดไม่ได้ ตรงกับหลักการปกครองของฝรั่ง ว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ทำผิดไม่ได้ พระราชกรณียกิจต่างๆ ที่จะต้องมีผลเป็นการรับผิด รวมทั้งการแรกนาด้วย จึงต้องมีเสนาบดีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ หรือกระทำแทน เมื่อเกิดผลในทางที่ผิด ก็ เสนาบดีผู้นั้นก็เป็นผู้รับผิด ในเมืองไทยเราแต่ก่อน เคยมีพลเทพ บางคน คือเจ้าพระยาพลเทพนี้เป็นตำแหน่ง ที่จะต้องทำพิธีแรกนาเนี่ย ในเมืองไทยเราแต่ก่อนเคยมีพลเทพบางคนแรกนาไม่ดี นาราษฎรต้องเสียหายมาก ถึงปีต่อไป ก็โปรดให้คนอื่นเข้าแรกนาแทน และหลักการที่กล่าวถึงนี้ ก็กินไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์ ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้พระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เป็นเสนาบดีกระทรวงเกษตร แต่พอถึงพิธีแรกนา ก็โปรดให้ผู้อื่นทำหน้าที่แทน เพราะ คำตำหนิติเตียนนั้น ถ้าหากมีขึ้น กรมหลวงราชบุรีก็จะต้องทรงรับ แต่เมื่อกรมหลวงราชบุรีเป็น พระเจ้าพี่ยาเธอ คำตำหนิติเตียนนั้น ก็จะต้องกระทบกระเทือนมาถึงราชบัลลังก์ จึงป้องกันเสีย มิให้เกิดขึ้น โดย ให้ผู้อื่นมาทำหน้าที่แทน นี่ ที่ผู้เขียน ได้พรรณนาเรื่อง การแรกนาในเมืองพม่า และในเมืองไทยมาเสียยืดยาวเนี่ย ก็ต้องการจะชี้ให้เห็นว่า ในหลักการปกครองของไทยแต่เดิมมานั้น มีหลักการแห่งการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยแทรกซึมมาแต่ดั้งเดิมอยู่มาก ดังเช่นหลักการแห่งความรับผิดชอบ แม้แต่ในพระราชพิธีแรกนาขวัญที่กล่าวถึงนี้ ประชาธิปไตย จึงไม่ใช่ของใหม่สำหรับเมืองไทยหรอก แต่เป็นของที่มีรกรากเข้าโครงกันมาแต่โบราณแล้ว ไม่น่าจะต้องสงสัยรีรอกันให้มากไปเลย ประเพณีเกี่ยวกับการกสิกรรมอีกอย่างหนึ่ง ในเมืองไทยที่น่าจะรู้ไว้ก็คือ ในสมัยโบราณนั้นห้ามมิให้เจ้านาย ในพระราชวงศ์จับไถหรือจอบเสียม ตลอดจนเครื่องมืออื่นๆในการกสิกรรมเป็นอันขาด ถือกันว่าถ้าเจ้า เข้าทำไร่ไถนาแล้ว แผ่นดินจะเกิดแห้งแล้ง มีภัยพิบัติต่อการทำไร่ไถนา อย่าง ยิ่งใหญ่ สรุปแล้วก็คือห้าม มิให้เจ้าเข้าทำไร่ไถนาทุกชีวิตเออทุกชนิด ฟังดูเผินๆ ก็อาจจะเห็นเป็นความเชื่อถือที่ล้าสมัยของคนโบราณ และในสมัยปัจจุบันนี้ ก็ล้าสมัยจริงๆ